ถามอย่างนี้ครับว่ามีซุนนะห์ให้ย้ายที่ละหมาดหรือไม่ สมมุติว่าเราละหมาดฟัรฏูเสร็จเนี่ยแล้วเราต้องไปละหมาดซุนนะห์เนี่ย ในระหว่างที่เราจะไปละหมาดซุนนะห์เนี่ยละหมาดที่เดิมได้ไหมหรือว่าต้องมีซุนนะห์ให้ต้องย้ายเคลื่อนที่ไปละหมาดอีกที่หนึ่ง
ครับ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย ในทางปฏิบัติ เราก็ เห็นกันอยู่เป็นประจำ นะครับว่าเมื่อละหมาด ฟัรดูเสร็จ หลายคนก็จะขยับตัว
อืม
นะครับเพื่อที่จะ ไป หาอีกที่หนึ่ง
ครับ
หรือว่าบางที ยืนด้วยกันเนี่ยก็สลับที่กัน
อืม
เพื่อที่จะละหมาดสุนัตหรือละหมาดซุนนะห์
ครับ
แต่นี้ข้อสงสัยเนี่ยก็คือว่าในการปฏิบัติดังกล่าวนี้เนี่ย มัน มีสิ่งที่เป็นรูปแบบ หรือว่าเป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บนความเข้าใจตรงไหนอาจารย์ถึงมีการสลับตรงนี้เนี่ยอาจารย์คงต้องอธิบายนิดนึง
เขาอันนี้ความเชื่อก่อน
ครับ
ความเชื่อว่าการที่ไปยืนละหมาด ในที่ต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะให้ที่เหล่านั้นเป็นพยาน
อันนี้ ประเด็นคืออาจารย์บอกว่าเป็นความเชื่อนะ
เป็นความเชื่อว่า เพื่อที่จะให้เป็นพยานเขาเรียกว่า
ครับ
บอกถึง สาเหตุ ว่าที่สมควรขยับ ก็น่าที่จะให้พื้นที่ต่างๆที่เราไปสุญูดหรือละหมาดซุนนะห์เนี่ยได้เป็นพยาน ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์
ครับ
อันนี้คือสาเหตุทางความคิด
อื
ที่หลายคนก็มองในประเด็นนั้น
ม ครับ
นะครับย้ายไปตรงนั้นย้ายไปตรงนี้ย้ายไปตรงนู้น เพื่อที่จะให้เป็นพยาน
อืม
ทีนี้แน่นอนที่สุดฮะ สิ่งที่เป็นหลักการเนี่ย ต้องมาดูที่ตัวบท
ครับ
ส่วนเหตุผลก็ว่ากันไปตามเหตุผล ถ้าเหตุผลนั้นสอดคล้องกับหลักการก็ถือว่าเหตุผลนั้นใช้ได้
อืม
ถ้าเหตุผลนั้นไม่สอดคล้องกับหลักการ หรือสวนทางกับหลักการเหตุผลนั้นก็ตกไป
สมมติเหตุผลนั้นไปบอกว่าทำแบบนี้ดีกว่าแล้วก็หลักการไม่รองรับ
ห รือไปบอกว่าการย้ายที่ละหมาดได้ผลบุญเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หรือมีอะไรที่มากกว่านี้ก็ตามแต่ ถ้าไม่สอดคล้องกับหลักการนะนี่คือหลักเลยนะ
อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ย มนุษย์ก็จะใช้สติปัญญาในการที่จะพิจารณา ว่าน่าจะสาเหตุเพราะอย่างนั้นน่าจะสาเหตุเพราะอย่างนี้
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าถ้าการวิเคราะห์ดังกล่าว มันไปสอดคล้องกับหลักการ แปลว่ามันถูกต้องเพราะหลักการ
รองรับอยู่
ไม่ได้ถูกต้องเพราะความคิดเห็น
อืม
มันไปถูกต้องเพราะมีหลักการรองรับอยู่
ครับ
ก็ถ้าใช้ทัศนะเนี่ยมันก็มีถูกแล้วก็ผิด
อืม
ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเราก็ต้องมา หาตัวบท
ครับ
ว่า โดยหลักการของศาสนาเนี่ย มันมีรูปแบบ หรือมีคำสั่งเกี่ยวกับการปฏิบัติดังกล่าวนี้หรือไม่
อืม
อันนี้คือประเด็น
ครับ
ทีนี้เรามาดู หะดีษ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหมัมมุสลิม
ครับ
ในเป็นหะดีษซอฮีฮ์ จากมุอาวิยะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุก่อน นะท่าน มุอาวิยะห์ นะครับได้บอกว่าอิซาศ็อลลัยตัลจุมุอะตะ ฟะลาตัซิลฮาบิศอลาติน ฮัตตา ตะคัลลัมเอาตัครุช ฟะอินนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะมะรนาบิซาลิก อัลลาตูศอละศอลาตุนบิศอลาตินฮัตตานะตะคัลลัมเอานะครุจ อันนี้หะดีษนี้อยู่ใน
อิหม่ามมุสลิมครับ
ซอฮีฮ์อิหม่ามมุสลิม มุอาวิยะห์บอกว่าอิซาศ็อลลัยตัลจุมุอะห์ เมื่อ ท่านได้ ละหมาดวันศุกร์เสร็จแล้ว
อืม ครับ
ฟะลาตัซิลฮาบิศอลาติน แปลว่า อย่าได้ เชื่อมต่อ ด้วยกับ ละหมาดสุนัตเลยแปลง่ายๆ
อืม
เมื่อละหมาดฟัรดูเสร็จแปลว่าเมื่อละหมาดตัวบทพูดถึงจุมอะห์นะ
ครับ
แปลว่าเมื่อท่านละหมาดจุมอะห์เสร็จ
เจาะจง เจาะจง
อย่าได้เชื่อมต่อ การละหมาดด้วยกับการละหมาดสุนนะห์เลย
อืม
เขาเรียกฟะลาตอซิลฮาบิศอลาตินแปลว่าละหมาดเสร็จปุ๊บเนี่ยมีนะบางคน เนี่ยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมเสร็จแล้วไม่มีซิกรุลลอฮ์เลยขึ้นอัลลอฮุอักบัร
อืมไม่มีเลย
อันนี้คือการเชื่อมต่อแปลว่าละหมาดฟัรดูแล้วก็ต่อด้วยละหมาดซุนนะห์เลย
ครับ
มุอาวิยะห์บอกว่าอย่าทำอย่างนี้ อย่าละหมาดจุมอะห์เสร็จแล้วก็ต่อด้วยละหมาดซุนนะห์เลย
อืม
ฮัตตา จนกว่า จะคัลลัมเอาตัครุช แปลว่าจนกว่าจะอะไรฮะ จะได้มีคำพูดจนกว่าจะได้มีการกล่าวหรือการพูดอะไรบางอย่าง หรือตัครุชหรือจนกว่าท่านจะออกจากสถานที่นั้นไป ถามว่าเหตุผลคืออะไร
<coughs> อืม
เหตุผลเพื่อต้องการที่จะให้แยกระหว่างละหมาดฟัรดูกับละหมาดสุนัต
สุนนะ
ถามว่าแยกนี้แยกด้วยอะไรจากตัวบทหะดีษเนี่ยบอกว่าแยกด้วยกับคำพูดไอ้คำว่าคำพูดในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงการที่เราให้สลามเสร็จเราก็
วิริต
กล่าวซิกรุลลอฮ์
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เรากล่าวซิกรุลลอฮ์ กล่าวอิสติฆฟาร์กล่าวซุบฮานัลลอฮ์กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์กล่าวอัลลอฮุอักบัร
อืม
อันนี้คืออัลฟัสลุ บิลกะลามแปลว่าเราแยกละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์ที่เราจะละหมาดเนี่ย
ครับ
ด้วยกับคำพูดคือด้วยกับการอัซการ
อืม
ด้วยกับการซิกรุลลอฮ์ไง
ครับ
เอาตัครุจะหรือด้วยกับการที่ท่านอะไร ออกจากที่นั้นไป
อืม
แปลว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีการกล่าวนะแต่การที่ท่านออกจากที่นั้นไป
ครับ
แล้วท่านก็ไปละหมาด
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่ามีสิ่งที่มาคั่นกลางระหว่างละหมาดฟัรดูกับละหมาดสุนัต ที่มุอาวิยะห์พูดอย่างนี้เนี่ยเพราะเอาฐานจากรอซูลุลลอฮ์ที่บอกฟะอินนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อามารอนาบิซาลิก เพราะว่ารอซูลุลลอฮ์เนี่ยได้ใช้เรา ในเรื่องดังกล่าวนี้
อืม
ใช้อะไรใช้เราว่าอย่าได้ละหมาดฟัรดูและละหมาดสุนัตให้มันติดกัน
ครับ
อย่าเอามาต่อกันอย่าเอามาติดกันโดยที่ไม่มีสิ่งใดขั้นกลางระหว่างละหมาดทั้งสอง
อืม
นบีบอกว่าอัลลาตูซอละซอลาตุนบิซอลาตินแปลว่าการละหมาดหนึ่งกับอีกละหมาดหนึ่งเนี่ยอย่าให้มันมาเชื่อมต่อกันฮัตตานะตะกัลละมะเอานะครุช จนกว่าเราจะอะไรเราจะพูดออกมาซะก่อน
อืม
หรือจนกว่าเราจะออกจากสถานที่นั้นมาซะก่อน
ครับ
ฉะนั้นจากพื้นฐานของหะดีษบทนี้เราสรุปสาระก่อน เพราะเวลาเราเรียนหะดีษที่มันมีฮุกกลมฟิกมาด้วยเนี่ย
อืม
เราต้องรู้ว่า เป้าหมายของหะดีษบทนี้ต้องการจะบอกอะไรกับเรา
ครับ เขาเรียกกออิดาไหมอาจารย์
เขาต้องการจะบอกว่า ในกรณีของการละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์เนี่ยนบี ไม่ให้เราเอามาเชื่อมต่อกัน
อืม
ไม่ให้เรามาละหมาดฟัรดูเสร็จแล้วก็มาละหมาดซุนนะห์เลย
ครับ
แต่สิ่งที่เป็นซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์เนี่ยก็คือการที่มีสิ่งขั้นกลางระหว่างฟัรดูและซุนนะห์ การขั้นกลางนี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้วยกับการ การพูดการคุยการซิกรุลลอฮ์เช่นอาจจะมีการอาจจะสลามเสร็จเราก็กล่าวซิกรุลลอฮ์อัซการหลังจากละหมาด
ครับ
หรือเราเคลื่อนย้ายคำว่าเคลื่อนย้ายคือเราออกจากสถานที่ที่เรานั่ง
ครับ
บางคนบอกอาจารย์ไม่ลุกได้ไหมคนมันแน่นไปหมดเลย
อืม
คนมันแน่นมัสยิดไอ้ขั้นจะลุกไปตรงไหนนี่มันก็ลำบากนะเพราะว่าเขาก็ยังนั่งกันอยู่
ครับ
อันท่านก็อย่าเพราะบางคนไปเข้าใจว่าต้องลุกอย่างเดียว
อ๋อ
นี่ไงนี่คือประเด็น บางคนไปเข้าใจว่ามันต้องย้ายที่อย่างเดียว
อืม
แต่ในหะดีษไม่ได้ บอกถึงจะต้องย้ายที่อย่างเดียวหะดีษบอกว่าสิ่งที่จะเป็นตัวขั้นกลางระหว่างฟัรดูกับซุนนะห์ที่จะไม่ให้สองละหมาดนี้มันเชื่อมต่อกันเนี่ยก็ด้วยสองอย่างไงหนึ่งด้วยกับอะไรด้วยกับการพูดด้วยกับการซิกรุลลอฮ์
ครับ
สองด้วยกับการย้ายที่เอาแปลง่ายๆฉะนั้นอย่าไปตั้งใจว่า
อืม
ทุกครั้ง ที่ละหมาดเสร็จแล้วเราจะต้องย้ายที่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะการย้ายที่ดีที่สุดในทัศนะของปวงป่าเคยรู้ป่ะ คือการย้ายจากละหมาดฟัรดูนะ แล้วเราก็กลับไปบ้านของเราแล้วไปละหมาดซุนนะห์ที่บ้าน
เนี่ยผมกำลังจะถามประเด็นนี้อยู่อาจารย์
เขาบอกอันเนี้ยคือสิ่งที่อับดอนที่สุด
อันนี้มีรูปแบบใช่ไหมอาจารย์
อันแน่นอนสิก็ละหมาดซุนนะห์ที่บ้านถือว่าเป็นละหมาดที่ดีที่สุดอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นในหลักการเนี่ยเขาบอกว่าอัฟดอลุลฟัสลี ไอสิ่งที่จะมาแยกกลางระหว่างฟัรดูกับซุนนะห์ที่ดีที่สุดคืออะไรไหม อัลอินติกอลูลิศอลาติฮาฟิลเบตคือการที่เอาละหมาดซุนนะห์เนี่ยไปละหมาดที่ไหนไปละหมาดที่บ้าน ลิอันนะฟัดลศอลาติลมารอิฟีบัยติฮิอิลัลมักตูบะ เพราะอะไรฮะเพราะว่า ละหมาด สำหรับคนคนหนึ่ง ที่ถือว่าประเสริฐที่สุดเนี่ยคือการละหมาดอะไรการละหมาดซุนนะห์ยกเว้นละหมาดมักตูบะห์ยกเว้นละหมาดที่เป็นฟารดูแปลว่าการละหมาดซุนนะห์ที่บ้านนะเป็นสิ่งที่ดี
อืม
ฉะนั้นถ้าเราจะย้ายสมมุตินะเราเห็นแล้วมัสยิดเต็มไปหมดเลยอันนี้ให้เป็นหลักการ มัสยิดเต็มไปหมดเลยเพราะบางทีเนี่ยมันเกิดปัญหาเหมือนกันคุณอิม สมมติมัสยิดเนี่ยแน่นเลย
ครับ
แล้วทุกคนก็กำลังซิกรุลลอฮ์อยู่ไอเราเนี่ยจะรีบออก ไอเราก็ ลุกขึ้นก็ไอ้ขั้นจะละหมาดกับที่เดิมก็กลัวก็คิดว่าเดี๋ยว
จะไม่ได้
เพราะไปคิดถึงหลักเดิมไง
อ่า
หลักเดิมว่าที่มันจะเป็นพยานในวันกิยามะห์ ไปคิดไปความไปเข้าใจอย่างนั้น
อืม
อันนี้ผมบอกก่อนว่าอันนี้เป็นทัศนะนะ
เป็นทำให้ความยากลำบากกับตัวเอง
มันทำให้เกิด การ บางทีในบรรยากาศมัสยิดเนี่ยมันก็ โอลหม่านไง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่มันมี เราขยับจากตรงนี้แล้วก็ไปขยับอีกที่หนึ่งเพราะมันโล่งมันไม่ต้องมีอะไรบ้างขยับไปเพื่อจะละหมาดซุนนะห์ไม่เป็นไร อันนี้เข้าใจนะหรือถ้ามันไม่มีที่จริงๆท่านอย่าลำบาก
อืม
ท่านก็นั่งซิกรุลลอฮ์ไปก่อน เสร็จแล้วท่านก็ยืนที่ที่ของท่านแหละแล้วก็ละหมาดซุนนะห์
ครับ
เพราะอะไรเพราะท่านได้แยกได้มีสิ่งขั้นกลางระหว่างละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์แล้ว
อืม
ฉะนั้นเป้าหมายของการย้ายที่ก็ดี ไม่ได้ตัวบทไม่ได้ยืนยันไม่ได้บอกในแง่ของการที่ว่ามันจะไปเป็นพยานให้กับเรา
ครับ
แต่บอกเพื่อที่จะให้เรานั้นแยกละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์ให้แยกออกจากกัน
อืม
แน่นอนฮะการที่เราละหมาดตรงไหนเนี่ย พื้นที่เนี่ยเขาก็เป็นพยานให้กับเราอยู่แล้ว
ครับมันถูกบันทึกในเรื่องของความดีเอาไว้แล้ว
ในเรื่องของความดีอยู่แล้วฉะนั้นแต่ว่าเหตุผลทางหลักการเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนั้น
ครับ
เหตุผลทางหลักการก็คือเพื่อที่จะแยกระหว่างละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์
อืม
ทีนี้การแยกด้วยสองทางทางที่หนึ่งด้วยสองวิธีวิธีที่หนึ่งคือด้วยกับการซิกรุลลอฮ์เอาง่ายๆได้ผลบุญด้วย
ครับ อืม
ท่านซิกรุลลอฮ์กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวตักบีรกล่าวตัสเบียห์นะครับกล่าวตะฮลีนนะครับ กล่าวตะฮมีด
ครับ
เสร็จแล้วท่านก็ยืนละหมาดซุนนะห์สองถึงแม้ว่าจะยืนละหมาดที่ที่ตัวเองนะก็ถือว่าสอดคล้องกับหลักการละ
อืม
หรือถ้าท่านคิดว่าเดี๋ยวฉันจะอาจจะต้องรีบไปก็ขยับที่มาแล้วถ้ามันมีพื้นที่แล้วก็ละหมาดซุนนะห์
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะ การที่เราอยู่นั่งเพื่อการซิกรุลลอฮ์เนี่ย อันนี้ถือเป็นซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์
มีแนวปฏิบัติ
มีแนวปฏิบัติแล้วถ้าจะย้ายที่ละหมาดที่ดีที่สุดเลยนะ
อืม ครับ
คือไปละหมาดซุนนะห์ที่บ้าน
อืม
อันนี้หมดปัญหาเลย ไปดูแล้วมัสยิดเต็มไปหมดเลย จะไปขยับจะไปยืนก็ดูกลับไปบ้านเลยฮะ
อืม
แล้วไปละหมาดซุนนะห์สองรอกอะห์ที่บ้านอันนี้เขาเรียกว่าอัฟดอลุลฟอสลีหมายถึงเป็นการแยก ระหว่างละหมาดทั้งสองด้วยอะไรด้วยกับการกระทำที่ดีที่สุด
ครับผมมีประเด็นนิดนึงอาจารย์ในหะดีษของท่านมุอาวิยะห์ที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมที่อาจารย์อธิบายไปเนี่ยพูดถึงละหมาดจุมอะห์ <coughs> ในกรณีของละหมาดฟัรดูทั่วไปล่ะ
เชิญ พูดถึงละหมาดจุมอะห์ เขาใช้หลักเทียบเคียง
อ๋อ
ใครล่ะเพราะตอนที่นบีพูดเนี่ยนบีบอกว่าลาตูซอล ลาอัลลาตูซอลาซอลาตุนบิซอลาติน
ครับ
นบีใช้คำว่าซอลาตุนบิซอลาตินแปลว่าละหมาดหนึ่งกับอีกละหมาดหนึ่งอ่ะอย่าให้มันเชื่อมต่อกันจนกว่าจะได้มีการพูดหรือมีการย้ายออก
อืมก็คือไม่ได้เจาะจงเฉพาะละหมาดจุมอะห์
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ท่านอิหม่ามนะวะวีเนี่ยได้อธิบายไว้เขาบอกฟีฮิดะลีลุนลิมากอละฮูอัศฮาบุนาเขาบอกว่าตัวบทเนี่ยมันเป็นหลักฐาน สำหรับทัศนะของบรรดา ฟุกฮะอุชชาฟิอียะห์บรรดานักฟิกฮ์ในมัซฮับอิหม่ามชาฟิอีเนี่ยที่บอกว่าอันนันนาฟิละห์อัรรอติบะห์ วะฆอยรฮายุสตะฮับอัยยะตะฮวัลละฮาอันเมาฎอิลฟะรีดะห์อิลาเมาฎอิลอาคร บอกว่า ท่านอิหม่ามนะวะวีบอกว่า ในปราชญ์ของมัซฮับที่ยึดตามมัซฮับอิหม่ามชาฟิอีเนี่ยบอกว่า ซุนนะห์ที่เป็นรอติบะห์หรือซุนนะห์อื่นใดก็ตามที่ไม่ใช่รอติบะห์ก็ตามเนี่ย ถือว่ายุสตะฮับ
อืม
ท่านถือว่าเป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งเป็นมุสตะฮับ
ครับ
ในการที่อะไรครับในการที่เขาจะย้ายที่ จากที่ของละหมาดฟัรดูไปสู่อะไรไปสู่อีกที่หนึ่งของการละหมาด
อืม
เอาตัวบทจากหลักฐานอันนี้ แล้วท่านก็มีความเห็นตรงกันนะ
ครับ
วะอัฟดอละฮูอัตตะฮาวลอิลัลเบตและที่ดีที่สุดคือการย้ายไปที่บ้านเลย แปลว่าออกจากมัสยิดแล้วก็ไปละหมาดซุนนะห์ที่บ้าน
อืม ครับ
ทีนี้ มาดูทัศนะของท่านเชคอุลอิสลามตัยมียะห์ ได้ตอบไว้ในฟะตาวาอัลกุบรอไว้น่าสนใจ
อืม
ว่าซุนนะห์ ไอยุฟซัลบัยนัลฟัรดีวันนัฟลีฟิลจุมอะติวะฆอยริฮาที่คุณอิมถามตะกี้เขาบอกว่า
ครับ
เป็นซุนนะห์ของท่านนบี ในการที่จะ แยกระหว่างละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์ ไม่ว่าจะเป็นในละหมาดจุมอะห์หรือในละหมาดอื่นใดก็ตาม
อืม
นี่ตัยมียะห์
อันนี้ครอบคลุมเลย
เชคอิสลาม กะมาซะบะตะอันฮุฟิศซอฮีฮ์อันนะฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮาอันตูซันศอลาตุนบิศอลาตินฮัตตายุฟศลาบัยนะฮุมาบิกิยามินเอากะลามิน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เขาบอกว่าเพราะว่า มันมีสิ่งที่ยืนยันชัดเจน
ครับ
ในหะดีษซอฮีฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นบีห้าม ที่จะเชื่อมต่อละหมาดหนึ่งกับอีกละหมาดหนึ่ง จนกว่าจะมีสิ่งขั้นกลางซะก่อนด้วยกับการยืน แปลว่าการย้ายออกไปหรือด้วยกับกะลามด้วยกับคำพูด
ครับ คำพูด
แต่ท่านก็บอกฟะลายัฟอัลมายัฟอัลูฮูกะซีรุนมินันนาสอย่าได้ทำเหมือนผู้คนส่วนใหญ่ทำกัน ยาซิลุสสลามบิรักอะติซุนนะห์ แปลว่าให้สลามเสร็จก็ต่อด้วยละหมาดซุนนะห์เลย
อืม
เขาบอกอย่าทำอย่างนี้ เพราะมันจะเป็นการฟะอินนะฮาซารุกูบุนลินะฮินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เพราะการกระทำอย่างนี้มันจะเป็นเหตุที่ไปทำในสิ่งที่นบีห้าม
แล้วก็ทิ้งซุนนะห์เรื่องของต่าง
มันจะเข้าไปทำในสิ่งที่เป็นข้อนบีห้ามแล้วท่านก็ให้ผมชอบเวลาอ่านหนังสือของอิตามียะห์เนี่ย ท่านจะ ให้มุมมอง
ๆครับ
เขาบอกว่าลองไปพิจารณาสิ มันจะมีลักษณะอย่างนี้ในหลายกรณีในอิบาดะห์อื่นๆไปดูสิการที่จะแยกระหว่างสิ่งที่อยู่ในสถานะหนึ่งกับสิ่งที่อยู่ในอีกสถานะหนึ่ง
อืม ครับเมื่อกี้เป็นฟัดดูกับซุนนะห์
เขาบอกไปดู อย่างเช่นในเรื่องของตะยีรุลฟุตูร ให้รีบเร่งละศีลอด
อืม
เราถือศีลอดมาทั้งวัน
ใช่ครับ
พอได้เวลาเนี่ย ให้เรารีบเร่ง เพื่อที่จะให้เราแยกระหว่างสิ่งที่กำหนดห้ามไม่ให้กินกับเวลาที่อนุญาตให้กิน
อืมอ๋อ
เห็นไหมสิ่งที่กำหนดกับเราว่าอันนี้อยู่ในเขตบังคับที่ไม่อนุญาต
ครับ
อันนี้อนุญาตตัวที่จะมาแยกคือตะยีรุลฟุตูรแปลว่าเมื่อได้เวลาต้องรีบ เพราะถ้าเราได้เวลาแล้วเราเชื่อมต่อ
อืม
ลำเวลาที่เป็นที่อนุญาตกลายเป็นเวลาตะฮรีมไปเลยกลายเป็นเหมือนเข้าใจว่าเป็นเวลาต้องห้ามเลย
ครับ
ให้รีบ หรือตะคีรุสซะฮูร ล่าช้าในการละศีลอด
ครับ
ในการกินอาหารซอฮ์
ได้ในกินอาหารโซฮอร
แปลว่าอะไรแปลว่าไปกินตอนท้ายๆก่อนที่จะหมดเวลาเพราะถ้ารีบกินเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเวลาที่ศาสนาอะไรศาสนาห้ามเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วก็ตะคีร
อืม ห้าม อืม
แล้วก็ วัลอักลุยามุลฟิตริกับละศอลา เราถือศีลอดมาในเดือนรอมฎอนนะ เวลาจะไปละหมาด อีดุลฟิตร ให้สุนนะห์ให้ทำอะไรก่อน ให้กินก่อน
ให้กินก่อน
เห็นไหม กินก่อนออกไปละหมาดเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่า วันของการถือศีลอดได้จบแล้วนะ
วันนี้ไม่ได้ห้าม
เช้านี้ไม่ได้วันเป็นวันที่อนุญาตให้อดแล้วนะเป็นวันที่ท่านต้องกินแล้วนะเห็นไหม
อืม ครับ
หรือ ห้ามอิสติกบาลีรอมฎอนบิเยามินเอาเยาไมนีห้ามในการที่จะถือศีลอดก่อนเดือนรอมฎอน1วันหรือ2วัน
อืมอันนี้เราเคยคุยรายละเอียดกัน
เห็นไหมมันจะมีสิ่งที่จะมาแยกระหว่าง ข้อบัญญัติทั้งสองข้อ สถานะฟัรดูกับสุนัตฮาลาลฮารอมอนุญาตไม่อนุญาต
อืม
เขาบอกลองไปพิจารณาดิมันจะมีสิ่งนี้อยู่เวลาผมอ่านแล้วผมก็นี่คือความเป็นปราชญ์
ครับ
เขาบอกฟาฮาซากุลลุฮูลิลฟอสลีบัยนัลมะมูรบิฮิมินัสซิยามวะฆอยริลมะมูรบิฮิ เขาบอกว่าดังกล่าวนี้ทั้งหมดนะมันเป็นสิ่งที่จะมาแยกให้เรารู้ว่าอันไหนเป็นสิ่งที่บังคับใช้อันไหนเป็นสิ่งที่ไม่ได้บังคับใช้
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติตามหลักการของศาสนาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้เลยว่าฉะนั้นฟาอิลละตุลฟัศลีบัยนัลฟารีดะฮ์วันนาฟิละ สาเหตุหรือเหตุผลในการที่จะต้อง มีตัวกลางมีสิ่งที่มาคั่นระหว่างฟัรดูกับสุนนะห์คือตัมยีซุอะฮะดิฮิมาอะลัลอุครอ เพื่อแยกแยะ ในสถานะของทั้งสองว่ามันไม่เหมือนกัน
อืม
ให้มีการแยกแยะ ฉะนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่ก็ แต่ว่าก็มีเหตุผลที่บอกว่ามีอิลละอุครอตักซีรมาวาดิอิสุญูดลิอัจลิอันตัชัดละฮุยามัลกิยามะห์ที่บอกอะ
ครับ
ละหมาดไปละหมาดที่เยอะๆเนี่ยก็ เพื่อที่จะให้ที่สุญูดนะมันไปเป็นพยานในวันกิยามะห์อันนี้เป็นทัศนะ
อืม
อันนี้เป็นเหตุผลของบรรดาผู้รู้ ของบางท่าน
ครับ
ผู้รู้บางท่านที่บอกว่า ก็น่าจะมีเหตุผลนี้ด้วยแต่เวลาเราไปดูตัวบทแล้วจบ
ไม่มี
ไปดูตัวบทเนี่ยตัวบทชี้ในแง่ของการตอบซิล
อืม
ตัมยีสเพื่อที่จะแยกระหว่างสถานะของละหมาดทั้งสอง อิบาดะห์ทั้งสองเพื่อให้เรานั้นได้รู้ว่าสถานะมันนั้นมีความแตกต่างกัน
ครับ อืม
เพื่อแยกฉะนั้นนี่คือเป้าหมายหลักทีนี้ก็เลยเน้นว่า เมื่อหลักการเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่าไปมุ่งเน้นที่ว่า เฉพาะต้องเคลื่อนย้าย
อืม
เข้าใจนะ
ครับ
ดูสภาพแวดล้อมแล้วกัน
เดินข้ามไหล่พวกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
บางทีคนยังนั่งซิกรุลลอฮ์อยู่เลยบางคน
สะกิดขอย้ายที่หน่อยเลย
อยากจะข้ามหัวเขา
อืม
บางทีเขากำลังซิกรุลลอฮ์อยู่ขยับมาหน่อยเพราะไปเข้าใจว่าจำเป็นต้องทำไง
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันจะมาแยกนะครับระหว่างฟัดดูกับสุนัตเนี่ยไม่ใช่แค่ย้ายอย่างเดียวไง
ครับ
มันสามารถทำอย่างอื่นได้ก็คือการซิกรุลลอฮ์การกล่าวซิกรุลลอฮ์การให้มันมีการแยกสิ่งนี้ก็ถือว่าทำได้แล้ว
อืม
ถือว่าบรรลุเป้าหมายที่ศาสนาบอกแล้วคือตัมยีสคือการแยกในระหว่างอะไรในระหว่างสถานะของการละหมาดฟัดดูและสถานะของละหมาดสุนนะห์
หรือถ้าเกิดว่ามีแนวทางปฏิบัติอย่างที่อาจารย์มีนบอกว่าจริงๆเราควรน่าจะฟื้นฟูสุนนะตรงนี้ก็คือกลับไป ละหมาดสุนนะที่บ้าน
เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคุณเอมเพราะอะไรรู้ไหมโอ้พูดอย่างนี้ดีอะ
<coughs> อันนี้อัฟดอลมาก ผมมี นิดนึงอาจารย์ในฐานะที่เป็นคนมีความรู้น้อยผมมองว่ามันมีฮิกมาอย่างหนึ่งก็คือการที่เรากลับไปละหมาดสุนนะที่บ้านเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหนึ่งกลับไปเนี่ยลูกยังได้เห็นว่าเรา มาละหมาดอันที่สองคือภรรยาสามารถที่จะมาละหมาดตามเราใช่ไหมเราไปละหมาดสุนนะเนี่ยภรรยาละหมาดฟัดดูละหมาดตามเราในขณะที่เราเป็นอิหม่ามตรงนี้ก็ได้ผลบุญมันจะเป็นภาพภายในครอบครัวเนี่ยมันก็จะเกิด
ใช่ ได้
เขาเรียกว่าบรรยากาศ
แล้วมันทำให้บ้านมีนูร
อ่า
นบีบอกว่า ให้บ้านมีละหมาดนะ
ครับ
ให้มีการอ่านกุรอานนะ
อืม
อย่าทำบ้านเป็นกูโบสนะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่ากูโบสเนี่ยไม่ใช่ที่ที่ละหมาดไม่ใช่ที่อ่านกุรอาน งั้นบ้านต้องมีสองสิ่งนี้บ้านจะต้องมีที่ละหมาดถามว่าละหมาดอะไรล่ะก็ละหมาดซุนนะห์ไง
อืม ครับ
ก็ละหมาดซุนนะห์ไง สิ่งที่ จำเป็นจะต้องทำเมื่อไม่มีอุซรก็คือการละหมาดฟัดดูที่มัสยิด
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งที่ควรจะต้องทำคือการละหมาดซุนนะห์ที่บ้าน
บ้านอืม
ทีนี้ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยบางคนเข้าซิกรุลลอฮ์เขาเข้าซิกรุลลอฮ์เขาเสร็จปุ๊บเขาไม่ได้ยืนละหมาดซุนนะห์เขาออกจากมัสยิด ถูกมองด้วยสายตา <laughs> ไอ้นี่มันไม่ยอมละหมาดซุนนะห์
พวกนี้พวกคณะใหม่
มันไม่ยอมละหมาดซุนนะห์ทำไมจริงๆแล้วท่านอย่าลืมนะการละหมาดซุนนะห์ที่บ้านเนี่ยอัฟดอนกว่าการละหมาดซุนนะห์ที่มัสยิด
อืม
ที่มัสอัฟดอนกว่า
ผู้หญิงละหมาดที่บ้าน ก็ดีกว่าไปละหมาดที่มัสยิด
ถูกต้อง ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปสรุป
อืม
แม้กระทั่งตอนละหมาด หลังละหมาดจุมอะห์
ครับ
บางคนเขาซิกรอเสร็จเขากลับเลย
อืม
เพราะนบีทำสองอย่างนบีละหมาดที่มัสยิดก็มีละหมาดที่บ้านก็มี
อืม
ในรายงานเนี่ยถึงกับบอกว่าถ้าสมควรละหมาดที่มัสยิดเนี่ยคือละหมาด4 รอกอะห์ ถ้าไปที่บ้านละหมาด2
อ่า
รอกอะห์เพราะมีรายงานพูดถึง4 กับ 2ส่วนเชคซอลเลห์
ครับ
อุซัยมีนบอกว่าฮาซาอัมรุนวาซิอะกรณีอย่างเนี้ยถือว่าเมื่อมีหะดีษที่พูดลักษณะอย่างนี้มันรวมๆแล้วถือว่าอนุญาตทั้งสองกรณี
อืม
แปลว่าถ้าท่านจะละหมาด4ก็ละหมาดทีละ2ให้สลามแล้วก็อีก2ส่วนถ้าท่านจะไปละหมาดที่บ้านก็ละหมาด2ท่านจะละหมาด2ที่มัสยิดก็ไม่เป็นไร
ครับ
ฮาซาอัมรุนวาซิบินบาสก็พูดเหมือนกันเพราะหะดีษที่พูดถึง
อืม
ในกรณีของการละหมาดบะดียะห์แปลว่าละหมาดซุนนะห์หลังละหมาดจุมอะห์นี่มันมีหลายตัวบท
ครับ
แต่ถ้าเกิดจะเอาที่มันสมควรแล้วดีท่านก็ละหมาดที่มัสยิด4 รอกอะห์ เสร็จแล้วก็กลับไปบ้านถ้าท่านจะกลับไปบ้านแล้วจะไปละหมาดคือไม่ละหมาดที่มัสยิดนะ
อืม ครับ
ท่านก็ไปละหมาดที่บ้าน2 รอกอะห์
อืม
หรือถ้าท่านจะอยู่ที่นั่นแล้วท่านบอกว่าฉันติดธุระอยากจะไม่ได้กลับบ้านแล้วจะต้องไปทำงานก็ยืนละหมาด2 รอกอะห์ได้ไหมได้อันนี้ปราชญ์บอกว่าฮาซาอัมรุนวาซิอะห์อันนี้เป็นประเด็นที่สามารถปฏิบัติได้ในหลายทาง
ครับ อืมฮัมดุลิลละห์